หลายๆคนก็ทานอาหารเจ นะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองก็มื้อเช้าทุกวัน ไม่เว้นวันพระหรือวันอะไรนะครับ ก็วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆผักลวก ราดซอสเต้าเจี้ยว เรามาดูถึงซอสก่อน นะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรก็มีขิงมี พริกมีมะนาวมีเต้าเจี้ยวขวด จริงๆแล้วเต้าเจี้ยวเนี่ยมันก็กินได้แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรแค่ แต่อยากจะให้มันยุ่งยากก็เริ่มจากขิงก่อนเลยปอกเปลือกขิงแก่ ขิงอ่อนก็ได้ ขิงอ่อนก็ใช้ได้แต่ว่าอันนี้มีขิงแก่ก็ใช้ขิงแก่ เป็นเมนูง่ายๆ ไม่ยากจริงๆแล้วแค่ผักลวกก็กินได้แล้วนะไม่ต้องให้มันยุ่งยากอะไรก็ได้ แต่อยากให้มันแปลกออกไปก็ทำซอสราด กินเจอาจจะไม่ถึง บรรลุธรรมหรืออันอาจจะขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะแต่ว่าอย่างน้อย สักมื้อหนึ่ง ที่กระเพาะไม่ต้องทำงานหนัก แค่นั้นเองไม่ไปคิดอะไรเยอะ แต่ สำหรับผมแล้วคิดว่าอย่างน้อยสักมื้อหนึ่ง ที่กระเพาะไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องย่อยเนื้อสัตว์ พอแล้วทำถ้วยเล็กๆก็พอ ก็ซอยให้ละเอียด ที่จริงใส่เครื่องปั่นเลยก็ได้นะ ใส่เครื่องปั่นก็น่าจะดี อุปกรณ์อาจจะไม่สวยหรูดูดีนะเพราะว่าเรา ทำกินเองที่บ้านเราไม่ใช่เชฟมืออาชีพ แต่ว่าก็สะอาด มันใช้งานมานานมันก็เลยอาจจะดูดำๆเลอะๆละเอียดแล้ว จริงแล้วละเอียดกว่านี้ก็ดี พริก แล้วแต่ต้องการจะเผ็ดมากเผ็ดน้อย ซอยไปเลย นี่ ได้แล้ว ต่อมาเต้าเจี้ยว ใส่ไปเลย อย่าไปยุ่งยาก มา อีกหน่อย มะนาว ลูกนี้มีเม็ดด้วย ทุกอย่างเป็นผลผลิตจากไร่เราเอง เลย พอครึ่งลูกพอเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน ได้แล้วซอสจิ้มผักลวก เดี๋ยวไปทำผักกาดขาว นี่แขนงกะหล่ำปลี อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างหน่อยก่อน มาหั่นเลย หั่น ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กหรอกเดี๋ยว เวลาลวกแล้วเดี๋ยวมันจะเละ ไม่ได้ต้องการให้มันเละ อยากกินอะไรก็ใส่ไป เอานี้ลูกเดียวพอ พอละ ทีนี้พอน้ำเดือดเราก็ผักที่หั่นไว้ลงไปลวกเลย สัก 2-3 นาที สัก2 นาที 3 นาทีพอโดยประมาณนี้ พอแล้วเทน้ำที่เดือดออก เสร็จแล้วน็อกน้ำเย็นเลย นี่เสร็จแล้ว จากผักที่สุกแล้วเราก็เอาไป น็อกน้ำเย็น เราจะได้ผักที่เขียวสด เหมือนเดิมทุกอย่าง ใครอยากจะจัดจานให้สวยก็จัดไป นี่ เห็นไหมได้ผักที่สีสดเหมือนเดิมเหมือนผักสดทุกอย่าง ที่ต้องน็อกน้ำเย็นเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่น็อกเราเอาจากน้ำลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วมาวางใส่จานเลยความร้อนมันยังสะสม ตัวผักมันก็จะสุกไปเรื่อยๆมันก็จะดำ ถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่ดำ เห็นไหม พร้อม